สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวใหญ่ๆนะคะ ซึ่งทำการโคจรยกย้ายในระยะเวลาใกล้เคียงกัน นั่นก็คือดาวพระราหูและดาวพระพฤหัสบดีค่ะ ดาวพระราหูนั้นทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีเมษในช่วงวันที่ 30 มีนาคมปี 65 นะคะ ส่วนดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการยกเข้าสู่ราศีมีน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในช่วงวันที่ 8 เมษายน ปี 65 ค่ะ อิทธิพลของสองดาวใหญ่ที่ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ ส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนนะคะ และสมัยก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งว่า ดาวใหญ่ในตำราโหราศาสตร์ ที่เราจะเน้นพิจารณาเป็นหลักมี 3 ดวงด้วยกันนั่นก็คือ ดาวพระเสาร์ดาวพระราหู และดาวพระพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ ในเมื่อครั้งนี้ 2 ดาวใหญ่ได้ทำการโคจรยกย้ายใกล้เคียงกันแบบนี้ส่งอิทธิพลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีอย่างแน่นอน เรามาเช็คโดยภาพรวมกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระราหูและดาวพระพฤหัสบดีทำการโคจรยกย้ายในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันแบบนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อชาวสิงห์บ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะต้องบอกว่าการที่ดาวพระราหูยกย้ายในครั้งนี้ คุณจะมีโอกาสที่ดีทางการงานเข้ามาค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ คุณจะมีมุมที่ดีในเรื่องของการปรับขั้น ปรับตำแหน่ง คุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่นิยมชมชอบ มากยิ่งขึ้น ความเจริญก้าวหน้าจะเข้ามาสู่ตัวคุณค่ะท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการลงทุน การเทรดหุ้น กองทุน น้ำมันทองคำหรือเหรียญต่างๆนะคะ ก็จะมีมุมที่ดีค่ะ ถ้าตัวคุณไม่ได้ทำแฟนของคุณหรือคุณพ่อคุณแม่ของคุณทำในเรื่องของการลงทุน คุณก็จะได้รับผลพลอยได้ที่ดีตามมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกล เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออก หรืองานออนไลน์ต่างๆ จะเกิดลาภผลที่ดีในช่วงนี้นะคะ ดาวพระราหูโคจรเข้าสู่เรือนสุภะในครั้งนี้ ย่อมส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ สุภะหมายถึงความสุข สุภะหมายถึงความคิด สุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้า และหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์สักนิดหนึ่งนะคะว่า การที่ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนสุภะเป็นเรือนที่ดีก็จริง แต่มันก็จะมีมุมที่คุณจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการย้ายงาน บางคนอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวเองให้ดีนะคะ แต่การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง ที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณในครั้งนี้นะคะ จะส่งผลทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์มีความก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ แม้ว่าในช่วงแรก แม้ว่าในบางตอนอาจจะไม่ถูกใจคุณ อาจจะมีเกณฑ์ขัดใจคุณอยู่บ้างนะคะ แต่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวลงรอยแล้ว คุณก็จะมีความราบรื่นและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะบางคนอาจจะไม่ได้กระทบในเรื่องของการงานที่ต้องมีการโยกย้าย บางคนอาจจะได้กระทบไปในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ คุณอาจจะมีการสร้างบ้านใหม่ อาจจะมีการซื้อบ้านใหม่ อาจจะมีการซื้อคอนโด หรืออาจจะจำเป็นต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยในจังหวะที่ดาวพระราหูโคจรมาในลักษณะนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณจะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอนค่ะต่อมานะคะในวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 ดาวพระพฤหัสซึ่งถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีมีน และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ คุณจะโดดเด่นมากในเรื่องของคนเกื้อหนุนสนับสนุนค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ให้ความเอ็นดูต่อคุณ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ทำเป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ การพูดการจาของคุณในช่วงนี้ต้องเป็นไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนนะ อย่าแสดงอีโก้สูงจนเกินไปอย่ามั่นใจอะไรในตัวเองมากจนเกินไป เราต้องฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง เราต้องเชื่อฟังคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่ ฟังหูไว้หูก็จะดีกว่านะคะ อีกประการหนึ่งค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ คุณมีเกณฑ์ที่จะหาเงินหาทองได้มากยิ่งขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้บุกเบิก ได้ริเริ่มสิ่งใหม่ อะไรที่ชาวลัคนาราศีสิงห์อยากทำก็ขอให้เริ่มได้เลยนะคะ มันจะมีมุมที่ดีอยู่ค่ะและในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เป็นไปดั่งใจที่คุณหวังไว้นะคะ ก็อย่าเพิ่งย่อท้อไปค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น อย่างเช่นบางคน ติดต่อเจรจาดีลงานกับลูกค้าครั้งแล้วครั้งเล่าลูกค้ายังไม่โอเค ยังไม่สนใจในผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของคุณ ติดต่อไปอีกค่ะ ให้มีรอบ 3 ให้มีรอบ 4 เขาจะโอเคในที่สุด นี่แสดงถึงความพยายาม นี่แสดงถึงการไม่ย่อท้อนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ปฏิบัติงานอะไรและมันยังไม่สำเร็จในครั้งแรก ก็อย่าเพิ่งย่อท้อใจไปค่ะ ขอให้คุณลองครั้งที่ 2 ลองครั้งที่ 3 มันอาจจะมีเกณฑ์ดีตามมาก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งคือในเรื่องของสุขภาพค่ะ ถ้าท่านใดมีการเช็คมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำอยู่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะคะ เราเจอตรงไหนผิดปกติให้รีบรักษาให้รีบแก้ไข อย่าทิ้งไว้นานจนคาราคาซังและเรื้อรังนะคะ มันจะแก้ยากแล้วค่ะ ช่วงนี้ต้องพยายามพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าบางจังหวะคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดมากจนนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวค่ะ การเงินการทองของชาวลัคนาราศีสิงห์ยังอยู่ในมุมที่ดีอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้ มีเกณฑ์ที่จะเกิดช่องทางรายได้ใหม่ๆเสมอ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีหัวคิดในการหาเงินที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นสมัยไม่ค่อยห่วงเลยนะคะ เมื่อคุณขาดเงินจะได้เงินเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ